มาถึงตอนนี้ช่อง Thumbster ก็ได้ทำคอนเทนต์สถานะปัจจุบันของผู้เข้าแข่งขันรายการ Survival กันมาหลายรายการแล้ว แต่ถ้าพูดถึงรายการที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานที่สุด หลายคนก็ต้องนึกถึง SIXTEEN อย่างแน่นอน โดยแม้ว่านี่จะไม่ใช่รายการ Survival แรกของวงการ แต่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นรายการที่มีอิทธิพลต่อวงการ K-POP มากที่สุดรายการหนึ่ง เพราะเรียกได้ว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าแข่งขันรายการนี้ ก็ยังคง active อยู่ในวงการ K-POP ยุคปัจจุบันกันทั้งสิ้น มันถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะมาดูกันว่า ปัจจุบันพวกเธอทั้ง สิบหก คนกำลังทำอะไรอยู่บ้าง แต่ก่อนที่จะไปสู่คนแรก ก็ขอมาที่หมายเลขศูนย์หรือเซโร่กันเสียหน่อย นั่นก็คือผู้สนับสนุนของเราในวันนี้นั่นเอง ใหม่ นมเมจิเซโร่รสกาแฟลาเต้ ครั้งแรกกับเมนูสูตรไม่เติมน้ำตาลทราย รสชาติกาแฟลาเต้ หอม กลมกล่อม หวานน้อยละมุน สำหรับสายรักสุขภาพโดยเฉพาะ งานนี้ต้องลองครับ หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ เพื่อความเข้าใจง่าย ผมจึงขอแบ่งกลุ่มผู้เข้าแข่งขันออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกัน ซึ่งกลุ่มแรกก็คือ Six Mix หรือผู้เข้าแข่งขันที่เคยมีแผนจะเดบิวต์แล้วรอบหนึ่งในฐานะวงเกิร์ลกรุ๊ปหกคน แต่เมื่อแผนการเดบิวต์ล่มและมีคนออกจากโปรเจกต์ไป สอง คน ก็ทำให้เด็กฝึก สี่ คนที่เหลือต้องมาหาโอกาสครั้งสุดท้ายกันในรายการนี้ คนแรกคืออิมนายอน เด็กฝึกที่ในตอนนั้นอยู่กับ JYP มานานพอสมควร จนเรียกได้ว่าเป็นคนดังในหมู่เด็กฝึกด้วยกัน ด้วยเสน่ห์ชนิดหาตัวจับได้ยากและความสามารถที่รอบด้าน ก็ทำให้เธอได้ถูกรับเลือกให้ร้องท่อนหลักของเพลงประจำรายการอย่าง ซึ่งต่อมาเธอก็ได้กลายมาเป็นพี่ใหญ่ของ Twice และเรียกได้ว่าเป็นหน้าตาของวง เพราะเธอมักจะได้ท่อนคอรัสของวงอยู่เป็นประจำ ซึ่งด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวนี้เองจึงทำให้เธอกลายเป็น member คนแรกของ Twice ที่ได้ออกผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวกับเพลงที่ชื่อว่า Pop โดยเพลงนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ดังที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ตอกย้ำความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเธออย่างแท้จริง คนต่อมาคือยูจอนยอน อีกหนึ่งเด็กฝึกที่ถูกรับเลือกให้กลายเป็นสมาชิกของ Twice ที่หลังจากเดบิวต์แล้วก็โด่งดังกับลุคผมสั้นสุดเท่ และเป็นหนึ่งในสมาชิกที่เฮฮาที่สุดของวง แต่นอกจากมุมมองเท่ๆแมนๆของเธอนั้น จอนยอนก็อาจจะเป็นสมาชิกที่อ่อนโยนมากที่สุดคนหนึ่งของวง โดยเฉพาะกับสัตว์เลี้ยงเช่นหมาแมว เพราะเธอมักจะใช้เวลาว่างไปเยี่ยมที่พักพิงสัตว์ รวมถึงบริจาคเงินก้อนใหญ่ให้กับโครงการช่วยเหลือสัตว์ไร้บ้านอยู่เสมอ ก็เรียกได้ว่าเธอเป็นคนที่น่าชื่นชมอย่างแท้จริงครับ พักจีฮโย เด็กผู้หญิงที่ใช้เวลาฝึกกับค่าย JYP มายาวนานถึง สิบ ปี เธอจึงเป็นเด็กที่มีความพร้อมมากที่สุดคนหนึ่งในรายการ ด้วยประสบการณ์ที่มากมายนี้เอง ก็ทำให้เธอได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าวงของ Twice พร้อมกับรับหน้าที่เสียงร้องหลักของวง แต่ก็มาพร้อมกับ skill เต้นที่หลายคนเทียบชั้นได้ยาก มันจึงไม่แปลกเลยที่เธอจะเป็นสมาชิกคนที่สองที่ได้เดบิวต์ในฐานะของศิลปินเดี่ยว โดยเพลง Killing Me Good และอัลบั้มของเธอก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดี ทั้งในด้านยอดขายแถมยังได้ถ้วยรางวัลรายการเพลงอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนที่เติบโตมาอย่างดีอย่างแท้จริงครับ และคนสุดท้ายนั่นคือซงมินยอง อีกหนึ่งเด็กฝึกที่มีความสามารถในด้านการร้องเพลงระดับสูง แต่เพราะโปรเจกต์เดบิวต์ที่ล้มเหลวและถูกเลื่อนมาหลายต่อหลายครั้ง ก็ทำให้เธอเข้าแข่งขันรายการนี้แบบเต็มไปด้วยความกดดัน และมันก็ส่งผลให้ตัวเธอไม่สามารถโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ นั่นจึงทำให้สุดท้าย เธอก็ไม่ได้เดบิวต์ท่ามกลางความช็อกของเพื่อนๆที่ฝึกด้วยกันมา โดยแม้ว่าหลังจบรายการ เธอจะยังมีอายุที่ไม่มาก และพูดว่าเธอจะไม่ยอมแพ้แค่นี้ แต่ความเสียใจที่ไม่ได้เดบิวต์กับเพื่อนๆที่ฝึกมาด้วยกัน ก็ทำให้มินยองตัดสินใจลาออกจาก JYP หันหลังให้กับวงการเพลง และลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต และในที่สุดหลังจากหายหน้าหายตาไปถึง หก ปีเต็ม เธอก็ได้กลับมาเปิดช่อง YouTube ของตัวเอง และได้เล่าว่าเธอได้ใช้เวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ และตอนนี้ก็พร้อมที่จะกลับมาทำสิ่งที่รัก นั่นคือการร้องเพลงลงในช่องของตัวเอง เมื่อได้เห็นเธอสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในปัจจุบันนี้ มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างแท้จริงครับสำหรับกลุ่มต่อมานั่นก็คือทีม Japan หรือโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่นที่ทาง JYP เคยคิดจะปั้น แต่มันก็กลายเป็นอีกโปรเจกต์ที่ล้มเหลวเช่นกัน นั่นจึงทำให้ สาม เด็กฝึกชาวญี่ปุ่นในโปรเจกต์นี้ได้เข้ามาเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ ประกอบไปด้วยโมโมะ ซานะ และมีนะ ที่สุดท้ายล้วนได้เดบิวต์เป็นสมาชิก TWICE ทั้งหมด และกลายมาเป็นจุดขายสำคัญของวง เพราะว่าพวกเธอถือว่าเป็นไอดอลชาวญี่ปุ่นคนแรกๆในวงการเคป๊อปที่กลายมาเป็นปัจจัยสำคัญในการตีตลาดเอเชีย โดยเฉพาะในฝั่งญี่ปุ่น ส่งผลให้ TWICE กลายเป็นวงระดับท็อปของประเทศไปในทันที โดยทั้ง สาม คนนี้ก็ยังมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป โมโมะที่นอกเวทีดูจะนิ่งๆมึนๆนิดนึง แต่เมื่อได้ขึ้นแสดงบนเวที เธอก็คือหนึ่งใน main dance ที่เก่งที่สุดในวงการ ซานะที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ล้นเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดู จนกลายเป็นเทรนด์ไวรัลอยู่บ่อยครั้ง เป็นชาวต่างชาติที่ได้รับความนิยมไม่แพ้ member เกาหลีเลยทีเดียว และมีนะที่มีความนุ่มนิ่มพูดไม่ค่อยเยอะ แต่ก็มีออร่าความสง่างามเป็นที่ถูกใจหลายๆคน ซึ่งมันก็ทำให้เคมีของทั้งสามคนนี้ดีเอามากๆ นำไปสู่ sub-unit แรกของวง นั่นคือมิซาโมะที่ลุยตลาดญี่ปุ่นเป็นหลัก กลายเป็นว่าได้ทำตามความตั้งใจเดิมก่อน SIXTEEN ไปโดยปริยาย
Can watch me if you love me, but you can't touch me.
โดยอัลบั้ม Masterpiece ของพวกเธอก็สามารถถล่มชาร์ตฝั่งนั้นได้อย่างหมดจด รวมถึงจัดทัวร์ showcase ที่มีว้านชาวญี่ปุ่นเข้ามาเชียร์กันอย่างล้นหลาม โดยนอกจากงานเพลงแล้ว สาม คนนี้ก็ยังมีอิทธิพลอย่างมากในแวดวงของแฟชั่นและ cosmetic และได้เป็น ambassador ให้กับแบรนด์ชื่อดังอย่างมากมาย ก็เรียกได้ว่าใครที่เคยตั้งคำถามกับพักจินยองไว้ว่า การที่ให้ TWICE มีสมาชิกเป็นชาวญี่ปุ่นถึง สาม คนเป็นความคิดที่ถูกหรือไม่ วันนี้มันก็คงจะได้คำตอบแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ กลุ่มสุดท้ายนั่นก็คือ Kids Team เหล่าเด็กฝึกอายุน้อยที่ยังไม่อยู่ในโปรเจกต์เดบิวต์ใดๆ แต่สุดท้ายก็มีถึง สาม คนในนี้ ที่ได้ถูกรับเลือกให้กลายมาเป็นสมาชิกของ TWICE คนแรกคือคิมดาฮยอน เด็กผู้เต็มไปด้วย charisma และมี skill วาไรตี้ที่หาตัวจับได้ยาก มันจึงทำให้เธอได้มีโอกาสโชว์ทักษะด้านนี้ในรายการทีวีอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงหน้าที่ เอ็ม ซี ประจำงานคอนเสิร์ต ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนประเทศอะไรก็ฝากความหวังไว้กับเธอได้อย่างแท้จริง คนต่อมาคือซงแชยอง เด็กฝึกที่เรียกได้ว่ามีความ all rounder มากที่สุดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะในทักษะอะไรหรือ skill ไหน เธอก็สามารถเอาอยู่ได้หมด นั่นจึงทำให้เธอกลายมาเป็น main rapper คู่กับดาฮยอน ซึ่งอีกหนึ่งจุดเด่นของเธอก็คือแฟชั่นการแต่งกายที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก โดยมันก็มาจากความชื่นชอบในศิลปะและรสนิยมที่ไม่เหมือนใคร และด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวนี้ก็ทำให้แชยองกลายเป็นอีกหนึ่ง member ที่ได้รับความนิยมมากๆในญี่ปุ่น จนทำให้เธอได้รับเลือกให้เป็น ambassador ของแบรนด์ในฝั่งนั้นเลยทีเดียว และคนสุดท้ายนั่นคือโจจือวีน้องเล็กของวง ที่หลังจากเดบิวต์มาก็มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในด้านของ visual กลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ที่มักจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับไอดอลรุ่นใหม่หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งมันก็ส่งผลให้เธอมีแบรนด์ดังต่างๆ ติดต่อให้มาเป็น muse อย่างต่อเนื่อง และยังเป็นหนึ่งในตำนานประดับ visual ของวงการมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ เรามาที่คนอื่นๆที่ไม่ได้เดบิวต์จากรายการนี้กันบ้าง ซึ่งสิ่งที่พวกเธอเหล่านี้ทำได้ก็คือการหาโอกาสครั้งใหม่ โดยถ้าไม่อยากรอเดบิวต์ครั้งต่อไปที่คงใช้เวลาหลายปี หนทางที่ดีที่สุดก็คือการเข้าแข่งขันรายการ Survivor นั่นเอง และนั่นคือสิ่งที่จอนโซมีทำกับการเข้าร่วมรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นแรก ที่กระแสจาก SIXTEEN ก็ต่อยอดให้เธอได้เดบิวต์กับรายการและกลายเป็น center ของ ไอ โอ ไอ ในที่สุด โดยรายละเอียดหลังจากนั้นผมก็ได้เล่าไปก่อนหน้านี้พอสมควรแล้ว จึงขอข้ามมาปัจจุบันว่าโซมีได้กลายมาเป็นหนึ่งในศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการ
Fast forward.
โดยแม้ว่าเธอจะไม่ได้ปล่อยผลงานบ่อยมากนัก แต่ทุกเพลงก็ล้วนแต่กลายมาเป็นเพลงฮิตติดชาร์ต แถมยังมีงานโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังทำให้เธอมีเวลาว่าง ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนสนิทอย่างแชยองอยู่บ่อยๆ ก็พูดได้ว่าเธอประสบความสำเร็จในระดับเดียวกับสมาชิกของ Twice เลยก็ยังได้ ซึ่งความสำเร็จของโซมีกับ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้เอง มันจึงทำให้ผู้เข้าแข่งขันอีก สาม คนของ SIXTEEN ได้ตัดสินใจลาออกจาก JYP เพื่อมาแข่งขันรายการ Survivor ต่อไปของ Mnet นั่นคือ Idol School โดย สาม คนนั้นก็ประกอบไปด้วยพักจีวอน คิมอึนซอ และนัตตี้ ซึ่งทั้ง สาม คนนี้ก็เรียกได้ว่ามีบทบาทที่เด่นตลอดทั้งรายการ และยังสามารถฝ่าฟันกันไปจนถึงรอบ final แต่สุดท้ายก็มีเพียงคนเดียวที่ได้เดบิวต์นั่นก็คือจีวอน ที่ได้กลายมาเป็น main vocal ของ fromis nine ออกผลงานและทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยแม้ว่าระหว่างทางจะเจอเรื่องราวอุปสรรคมากมาย รวมถึงการเปลี่ยนค่ายหลายต่อหลายครั้ง แต่สุดท้าย fromis nine ก็กลายมาเป็นวงหนึ่งที่มีฐานแฟนอย่างมั่นคง มีผลงาน comeback ที่สม่ำเสมอ และได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ชนิดที่ว่าวงไอดอลหลายวงก็คงอิจฉากันไม่น้อยเลยทีเดียวครับ สำหรับคิมอึนซอนั้น หลังจากที่จบรายการ Idol School ไป ก็ยังมีข่าวคราวอยู่เพียงเล็กน้อยว่าเธอยังเป็นเด็กฝึกอยู่สักที่ และเตรียมที่จะเดบิวต์ในอนาคต โดยเธอก็ได้เปิด Instagram เพื่อมาอัปเดตความเคลื่อนไหวรวมถึงลงคลิปซ้อมเต้น แต่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมใดๆ มานับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เธอจึงกลายเป็นคนเดียวในวิดีโอตัวนี้ที่ผมไม่สามารถบอกได้ว่าปัจจุบันเธอกำลังทำอะไรอยู่นั่นเอง สำหรับนัตตี้นั้นผมก็เคยเล่าเรื่องราวของเธอแล้วเช่นกัน ทั้งการที่เธอเซ็นสัญญากับ Stone เพื่อเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยว ก่อนที่จะเงียบหายไปและกลับมาอีกครั้งในฐานะสมาชิกของวง Kiss of Life และผลงานที่วงนี้ปล่อยออกมาก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อย และเป็นที่พูดถึงพอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะผลงานเดี่ยวของตัวนัตตี้เองอย่างเพลง Sugar Coat ที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นเพลง Sleeper Hit ยังคงไต่ชาร์ตอย่างต่อเนื่อง จนตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีกว่าเพลง title ของวงเสียอีก มันจึงทำให้อนาคตของนัตตี้นั้นน่าจับตามองเป็นอย่างมากจริงๆครับ และสองคนสุดท้ายที่จะพูดถึงในวิดีโอตัวนี้ ก็คือเด็กฝึกที่เป็นพี่น้องกัน นั่นคืออีแชยอนและอีแชรยอง สองพี่น้องที่เข้าประกวดรายการ K-pop Star จนได้กลายมาเป็นเด็กฝึก JYP นั่นเอง โดยแชยอนก็ได้ย้ายไปอยู่ค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Entertainment และหาโอกาสครั้งใหม่ด้วยการไปแข่งขันรายการ Survival Produce สี่สิบแปด ที่สุดท้ายเธอก็ได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของ ไอ จี วัน ทำกิจกรรมอย่างประสบความสำเร็จเป็นเวลา สอง ปีครึ่ง แต่เมื่อสิ้นสุดกิจกรรมวง แชยอนก็กลายมาเป็นหนึ่งใน member ที่ดูค่อนข้างจะไร้ทิศทางพอสมควร ทั้งการที่เธอต้องเข้าไปแข่งขันรายการ Street Woman Fighter ที่แม้ว่ารายการกระแสดี แต่ก็ไม่ส่งผลประโยชน์กับตัวเธอมากนัก แถมเธอยังต้องกลายมาเป็นสมาชิก ไอ จี วัน คนสุดท้ายที่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยว นั่นจึงทำให้กระแสของเธอในช่วงเดบิวต์ไม่เป็นที่ถูกพูดถึงมากนัก จนเธอตัดสินใจเข้าแข่งขันรายการ Survivor ครั้งที่ ห้า กับ Queendom Puzzle แต่ก็โชคดีที่เพลง comeback แรกในช่วงนั้นอย่าง Knock กลายมาเป็นเพลงไวรัลไต่ชาร์ตในเวลาไม่นาน ชยอนจึงตัดสินใจออกจากการแข่งขันและหันมาโปรโมทกิจกรรมเดี่ยวของตัวเองอย่างเต็มที่ และล่าสุดก็ได้ comeback กับเพลงใหม่อย่าง Let's Dance ที่พูดได้ว่าปัจจุบันเธอค้นหาตัวเองเจออย่างแท้จริงแล้วครับ และคนสุดท้ายนั่นคือน้องสาวอย่างอีแชรยอง ที่นอกจากสมาชิก Twice เธอกลายมาเป็นเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ฝึกกับ JYP ต่อ จนในที่สุดก็ได้เดบิวต์เป็นวงน้องสาวของ Twice ที่มีชื่อว่า ITZY ซึ่งคงไม่ต้องพูดอะไรมากมายกับความสำเร็จของพวกเธอในช่วงเดบิวต์ทั้งทัลล่าทัลล่าที่กลายมาเป็นหนึ่งในเพลงที่ดังที่สุดในปี สองพันสิบเก้า ผลงานใหม่ๆที่ปล่อยออกมาและยังได้รับความสนใจจนถึงปัจจุบัน
Business, none of my business, none of my business what you do.
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่แชยองโดดเด่นมากๆ นั่นคือ skill ในด้านวาไรตี้กับความตลกธรรมชาติแบบไม่ได้ตั้งใจ ที่กลายมาเป็นไวรัลหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งมันก็นำมาสู่การที่ Mnet สร้างรายการวาไรตี้ใหม่ให้กับตัวเธอโดยเฉพาะ กับการลองใช้ชีวิตในฐานะเด็กมหาลัยที่มีความสนุกเอามากๆ ก็เรียกได้ว่าแชยองเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตานับจากนี้อย่างแท้จริงครับ อย่างที่พูดไปตอนต้นว่า SIXTEEN ไม่ใช่รายการ Survival แรกของวงการ แต่เรียกได้ว่าเป็นรายการที่ให้กำเนิดศิลปินหลายคน ที่ยังมีบทบาทสร้างผลงานใหม่ๆ ที่เป็นที่พูดถึงในวงการนี้อยู่เสมอ และด้วยความที่อดีตผู้เข้าแข่งขันแทบจะทุกคนล้วนแต่ประสบความสำเร็จในวงการ มันก็ได้ทำให้ SIXTEEN กลายมาเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญของวงการ K-POP นั่นเองครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ